จังหวัดตรังสรุปผลการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 ดังนี้ 1. ด้านการปราบปราม ผลการปิดล้อมตรวจค้น มีการจับกุมในพื้นที่ 1,379 ราย ของกลางยาบ้าจำนวน 991,000 เม็ด ยาไอซ์ 12.02 กิโลกรัม ผลการยึดทรัพย์คดียาเสพติด ทรัพย์ของกลาง 15,209,218 บาท ทรัพย์เกี่ยวเนื่อง 136,086,577 บาท รวมยึดทรัพย์ 151,295,795 บาท 2. ด้านการบำบัดรักษา ผู้เสพยาเสพติดนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา 2,043 ราย ผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา 324 ราย 3. ด้านการป้องกัน จังหวัดตรังพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ เช่น การตั้งจุดตรวจจุดสกัด การจัดระเบียบสังคม การให้ความรู้เรื่องโทษของยาเสพติดในสถานศึกษา สถานประกอบการและในหมู่บ้านชุมชน ตลอดการสร้างความร่วมมือจากภาคประชาชน โดยเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน คณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อให้หมู่บ้านชุมชนได้มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยสามารถแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดได้ในช่องทาง สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 สายด่วนปปส. 1386 และสายด่วนตำรวจ 191 เป็นต้น